ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ในตอนที่สองนะครับของรายการ Most Exclusive แล้วก็ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจ นั่นก็คือเครื่องช่วยอ่านสำหรับผู้พิการทางสายตา และผู้สูงอายุโดยใช้บอร์ด Raspberry Pi สาม นะครับ มาดูกันนะครับว่าเวลาใช้งานจริงเจ้าเครื่องนี้จะทำงานอย่างไร จะยากจะง่ายแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในตอนนี้เรายังอยู่กันที่ภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะเทคโนโลยีและการจัดการอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตปราจีนบุรีนะครับ ต้อนรับอีก สาม ท่านอีกครั้งครับ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรยุพินสรรพคุณ ดรวิชยารุ่นสุวรรณนะครับ แล้วก็น้องตรินดีธนารักษ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง สาม ท่านนะครับ อันนี้อาจารย์ยุพินนะฮะ อาจารย์วิชยาแล้วก็น้องตรินเป็นนักศึกษานะฮะที่ที่นี่นี่เองนะฮะ ก็อันนี้เครื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะฮะ ก็คือเป็นเครื่องช่วยอ่านสำหรับผู้พิการทางสายตาแล้วก็ผู้สูงอายุ เดี๋ยวขอดูสักนิดนึงนะฮะ หน้าตานี่นะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นอย่างชัดเจน เดี๋ยวขอยกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเครื่อง แล้วอันนี้จะเป็นปลั๊กไฟนะคุณผู้ชม เครื่องก็น้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ถือแล้วก็สามารถพกพานะฮะไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยทีเดียวนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปลักษณ์นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะใช้งาน อันนี้ก็จะเปิดขึ้นมานะฮะคุณผู้ชม ก็จะใช้หลักการเดียวกับ
สแกนเนอร์
สแกนเนอร์หรือว่าเครื่องสแกนนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม
ถูกต้อง
ก็อันนี้ก็จะเป็น text นะฮะหรือว่าข้อความเป็นกระดาษที่เวลาที่เราต้องการให้เจ้าเครื่องนี้ อ่านนะฮะหรือว่าที่จะแปลเป็นภาษาเสียงออกมานะฮะก็ นะฮะคว่ำเอากระดาษนี้ลงไป ก็จะสามารถอ่านได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะฮะอันนี้ก็สมมติจะใช้งานปุ๊บก็วางลงไปประมาณนี้นะฮะอาจารย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องปิดไปก่อน
เครื่องถูกต้อง
ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งเป็นกล่องที่จะมีปุ่มปุ่มปุ่ม เดี๋ยวให้อาจารย์แล้วก็น้องๆช่วยแนะนำสักนิดนึงนะฮะว่าเจ้าเครื่องเครื่องนี้ครับรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ หรือว่าชิ้นส่วนอะไรบ้างครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
อ่า ก็หัวใจหลักเลยนะครับก็คือบอร์ด Raspberry Pi ซึ่งจะอยู่ข้างในกล่องควบคุมตรงนี้
ครับ ฮะ
ครับผม แล้วก็ปุ่ม ปุ่มที่ใช้เราก็จะมีอักษรเบรลกำกับอยู่ว่าเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้า
อ๋อมีอักษรเบรลบนนั้นด้วยเพิ่งสังเกตเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อครับ
และการทำงานทุกการทำงานก็เราจะออกเสียงให้ผู้พิการฟัง เพราะว่าเขาเขาไม่รู้ว่าจะอะไรจะต้องไปต่อ เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกเสียงตลอดเวลา อย่างเช่นเปิดเครื่องแล้วนะ
อืม
กดปุ่มหนึ่งจะต้องทำงานอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผมสำหรับตัวเครื่องข้างในนะครับ เราจะมีการ mark เบลไว้แค่จุดหนึ่งให้เขารู้ว่าอันนี้คือหัวหัวกระดาษ ส่วนส่วนตัว paper กระดาษอะครับ อาจจะเสียเวลาคนตาดีนิดนึงทำ mark ไว้ให้เขาหน่อย ว่าอันนี้คือหัวนะ
ฮะ
จะได้เข้ามุมได้อะไรเงี้ยฮะ
หัวนี้คืออยู่อยู่ด้านนี้ป่ะครับ
อ่าด้านนี้เลยครับ
อ๋อสามารถที่จะเอามาชิดกับริมตรงนี้ได้เลย
ได้ครับได้ครับ
อ๋อชิดได้เลยอ๋อแต่ว่าเวลาที่จะวางจุดตำแหน่งก็คือวางให้ชิดหน่อย
ครับผม
จุดเริ่มต้น
ครับ
นะฮะอันนั้นสังเกตว่ามีทั้งหมดประมาณห้าปุ่มถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้สามารถที่จะให้คนตาบอดนะฮะหรือว่าคนที่สายตาไม่ดีเนี่ยใช้งานได้เลยเพราะว่ามันมีอักษรเบรลที่จะบอกให้เขาใช้งานได้อย่างลำพังก็สามารถใช้ได้
ครับ
นะแต่เวลาเสียบปลั๊กไฟอันนี้ต้องต้องคนตาดี
ครับ
ช่วยนิดหนึ่งนะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้แล้วก็ปุ่มแต่ละปุ่มนี้ไม่แน่ใจว่าทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อครับผมสำหรับปุ่มสำหรับปุ่มแรกนะครับผมตั้งไว้ที่เริ่มต้นการทำงาน ก็คือพอเราพอเราใส่ไปนะครับ แล้วก็ปิดฝา แล้วกดปุ่ม
ครับ
กระบวนการทั้งหมดก็จะเริ่มทำงานเลยครับ ตั้งแต่สแกน แปรรูปเป็นข้อความจนออกเสียงออกมาให้ฟังครับ
อืมครับ
ส่วน ส่วนปุ่มที่สองเป็นปุ่มฟังซ้ำเผื่อว่าเขาฟังไม่ทันก็กดฟังซ้ำฟังซ้ำไฟล์ที่ฟังอยู่ครับผมส่วนปุ่มสามเป็นปุ่มบันทึก ก็คือบันทึกไฟล์เนี่ยไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์หนึ่งครับผม ปุ่มที่สี่คือปุ่มเรียกไฟล์นั้นอะออกมาอ่านอีกรอบหนึ่งเผื่อว่ามันเป็นกระดาษสองหน้าครับพออ่านเนี้ยไม่ทันก็กลับกลับไปฟังใหม่ได้
ครับ
ครับผมส่วนปุ่มห้านี่เป็นปุ่มสำหรับปิดเครื่องครับก็ทั้งหมดห้าปุ่มแล้วก็จะมีลำโพงออกเสียงให้เขาฟัง
อืมอันนั้นด้านหน้าก็จะเป็นลำโพง
ครับผม
ที่เห็นนูนๆออกมาขาวๆนะฮะก็จะเป็น
อ่าใช่ครับ ตรงนี้
อันนี้ไม่แน่ใจว่าวัดความดังไหมฮะว่าดังขนาดไหนกี่เดซิเบล
ก็อันนี้ไม่ได้ไม่ได้วัดครับแต่แต่ลองลองเอาไปให้เขาฟังเขาบอกว่าโอเครู้เรื่องฟังฟังได้
ฮะ
หาได้ยินชัดเจน
ครับมันเป็นระดับเสียงเดียวหรือว่าสามารถปรับลดเพิ่มได้ฮะ
ณตอนนี้ณตอนนี้เป็นเสียงเดียวครับ
สำหรับระดับเสียง อ๋อระดับเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่าก็คือไม่ได้ดังจนเกินไปหรือเบาจนเกินไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นขนาดกำลังเสียงกำลังพอดี
ครับผม
อ๋อในการที่จะให้เขาได้ยินอ๋ออันนี้นะฮะก็อันนี้ถามนิดนึงไม่แน่ใจว่าหลักการการทำงานของเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นการอย่างที่บอกครับเป็นการสแกนเอกสารเข้าไป เมื่อเมื่อสแกนแล้วจะได้เป็นไฟล์รูปภาพออกมา
ครับ
ก็นำไฟล์รูปภาพนั้นอะมาผ่านตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Tesseract ก็คือแปลงจากรูปภาพให้กลายเป็นข้อความ และเราก็ใช้เป็นตัว ที ที เอส ในการสังเคราะห์เสียงออกมา ก็คือเอา
ฮะ
text มาสังเคราะห์อ่านเป็นเสียงออกมาครับผม
ครับ
อันนี้คือกระบวนการทั้งหมด
โปรแกรม ที ที เอส ก็คือโปรแกรมที่ช่วยในการออกเสียง
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะโปรแกรมนี้เป็นยังไงครับให้น้องตินขยายความนิดนึง
ก็เป็นโปรแกรมที่นำนำไฟล์ text อะครับ คือพวกข้อความในคอมพิวเตอร์อะออกอ่านอ่านให้ฟังเลยประมาณนั้น ก็คือออกเสียงให้ฟังเลย
ครับอาจารย์ครับถามนิดนึงว่าอย่างภาษาที่บอกไปก็คือได้ทั้งภาษาไทยกับภาษาอังกฤษถามนิดนึงว่าความถูกต้องของเสียงที่มันอ่านออกมาแสดงผลออกมานี่เชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
ก็จริงๆแล้วต้องเรียนตรงๆก่อน
ครับ
ถ้าชัวร์เลยคือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ใช่เพราะว่ามันมันเป็นสากลเนาะ
อ๋อ ฮะ
นะครับ ก็ผิดผมเพราะว่าใช้ผิดพลาดน่าจะถูกต้องเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในภาษาอังกฤษ จริงๆเกือบร้อยแหละนะครับ
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับ
เพราะว่าทั้งในตัวโทรศัพท์ที่เราเคยได้ยินตัว Siri เองหรือวาจาเองเนี่ย มันก็ได้ภาษาอังกฤษชัวร์อยู่แล้ว เพราะว่าสากลคนพัฒนาเยอะนะครับ ภาษาไทยถามว่ายังผิดเยอะไหมต้องบอกว่าพอสมควรนะครับ ก็มีบ้างเพราะว่าเนื่องจากว่าอักขระอักษรเราเยอะกว่านะครับ
อืม
สี่สิบสี่ตัวเฉพาะพยัญชนะ
ใช่ใช่ ใช่ คือหนึ่งคำในหนึ่งความหมายของเราเนี่ยมันพูดได้หลายสิ่งนะครับ กินรับประทานอย่างเงี้ยก็สองอย่างแล้วฝรั่งก็คือตรงๆไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
อืม
ฮะ
on off ปิดเปิดง่ายๆ ของเรามันมันได้ภาษาเรามันดิ้นได้
อืม อืม
คือถ้าเราใช้ภาษาไทยคงต้องเป็นภาษาทางการอย่างเงี้ยน่าจะได้นะครับแต่ถ้าเป็นภาษาที่เราพูดตามบ้านๆเนี่ยใช้คำว่ายากนะครับใช้คำว่ายากเหมือนกัน
ครับ <laughs> และอย่างสำเนียงหรือว่าเสียงที่เปล่งออกมานี่เป็นยังไงฮะลักษณะเหมือนคล้ายกับเสียงสิริไหมฮะอาจารย์หรือ
คล้ายๆ
คล้ายๆ
ต้องใช้คำว่าคล้าย
จะเป็นเป็นคำคำคำ
ใช่เป็นคำคำ
อ๋อ
เขาจะไม่แบบว่า เช่น วัดหลวงพ่อโสธรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้แบบกำลังไปวัดหลวงพ่อโสธรก็จะเป็นวัดหลวงพ่อโสธร
อ๋อโซทอน
อะไรประมาณนั้นโสธรโสธรอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ
ครับเหมือนเหมือนฝรั่งเราพูดไทยครับบางคำก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมันจะไม่แบบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเขตไม่แต่บางคำถ้าเขาไม่รู้ไม่ได้เรียนรู้ไว้เหมือนคนนะครับโปรแกรมมันต้องเรียนรู้ภาษา
อืม
ก็คำไหนผิดเราก็ต้องสอนคำไหนคำไหนไม่นั่นก็ต้องเปรียบเทียบเปรียบเทียบไปเรื่อยบางคำถ้าเราถ้าเขาไม่เคยเจอเขาก็อ่านไม่ได้แล้วก็ก็
อืม ครับ
error อาจจะอ่านผิดไม่งั้นก็ error ข้ามไปเลย
ครับลักษณะของ paper ที่จะนำมาใช้ให้เจ้าเจ้าเครื่องตัวเนี้ยในการช่วยอ่านเนี่ยมีวิธีแนะนำไหมฮะหรือว่าแนะนำว่าควรที่จะเป็น paper ลักษณะไหนแบบไหนไหมครับที่สามารถนำมาใช้กับเจ้าเครื่องนี้ได้หรือว่าใช้ได้หมดเลย
อืม
ก็แนะนำให้เป็น เอ สี่ ดีกว่าครับ
เป็น เอ สี่
ถ้าใหญ่กว่านั้นก็อาจจะเข้าเครื่องสแกนไม่ได้
ค่ะเพราะตอนนี้พิมพ์ ก็จะ
เป็นเป็นคอมพิวเตอร์ที่แบบพิมพ์หรือว่าปริ้นออกมา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะต้องเป็นต้องเป็นตัวพิมพ์แล้วก็ตอนนี้เรายังรองรับเฉพาะฟอนต์ที่เป็นฟอนต์มาตรฐานอย่างเช่นอันอังสนานิวไทม์นิวโรมันหรือว่าตัวไทยสารบัญค่ะแล้วก็ขนาดของฟอนต์ก็พอสมควรนิดนึงนะคะสักประมาณสิบหกนะคะถ้าเกิดพัฒนาต่ออาจจะได้ได้หลากหลายมากกว่านี้
อืม <laughs> นะฮะ ก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษ อาจารย์วิชยาบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะความน่าเชื่อถือหรือความผิดพลาดจะน้อยกว่า
<laughs> น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่า
นะฮะเพราะว่าเป็นภาษาสากล ส่วนภาษาไทยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวก็คงจะต้องรอการพัฒนาต่อยอดปรับปรุง
ใช่
นะให้ดีเทียบเท่ากับภาษาอังกฤษหรืออาจจะดีกว่าต่อไปในอนาคต อย่างเช่นเพื่อให้คุณผู้ชมนึกภาพออกสมมุตินะฮะเป็นชื่อของภาควิชาอาจจะอ่านประมาณว่าภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นคำๆไปประมาณนี้
ใช่ ใช่ก็จะช้านิดนึง
อ๋อเป็นประมาณนี้
ครับ
ค่ะ
นะฮะ